I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made a plan.
สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วจ้า เพิ่งมาถึง เดี๋ยวจะลองมาตกปลาสัก 4-5 ชั่วโมงดูนะจ๊ะ อันนี้เราก็ระดับน้ำที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนี่ลดเยอะมากเลยนะ เราก็จะมาอยู่ตรงคอกแพะนะ เราถอยลงมาเลยนะ เจ้าแรกคันแรก เดี๋ยวลุ้นตอนขึ้นอีกว่าขึ้นได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวก็ขอเวลาไปตกปลาสัก 3-4 ชั่วโมงนะบรรยากาศก็ครึ้มๆไม่มีแดดนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกันนะ ตรงนี้คอกแพะตรงฝั่งตีนเขานะ มาตรงนี้ก็ระวังระมัดระวังงูจงอาง <laughs> งูที่นี่เยอะจ้า มาดูบรรยากาศกันจ้า นี่เราถอยลงมาจากข้างบนแล้วนะ รอรถเราคนแรกเลยที่ถอยลงมาระวัดดวง อันนี้ก็ยังนั่งอยู่ในรถนะ <laughs> ยังไม่ได้ลงมาหน้าไม้นะ เดี๋ยวดูนี่บรรยากาศ จะมีนักตกปลานั่งมอไซค์อยู่ตรงนั้นท่านหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้ เมื่อกี้ลองไปเช้าไม่มีตะข่าย เดี๋ยวจะลองลงดูจ้ะ ไม่มีตะข่ายเช็คแล้ว <laughs> วัดดวงจ้าวันนี้จะได้ปลาไหม หลักฐานปลากระทิงใสสวยเลยนั่นเนี่ย ปลากระทิงหน้าไม้เราก็ประมาณนี้ ครอบครัวก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำ ตอนนี้ก็น้ำแห้ง เห็นถนนเก่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดเรานะ เมื่อไหร่จะมีเสียงกระดิ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันจ้ะ เราก็จะมาสายลุ้นตกปลาข้างตลิ่ง เดี๋ยวดูว่าจะมีปลาหมอตะกรับไหม หรือว่าพวกปลากระทิงตอนเย็นๆ แต่ว่าที่ปลาเข้ามันจะเป็นเข้าด้านในสุดนะ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันจ้าว่าจะมีปลาไหม กินปังเย็นรอจ้า ไซส์นี้ถุงเบอร์9 <laughs> ทำเอง กะว่ากินสัก10 คนมั้งเนี่ย กินรอปลาจะปังเย็นนะตอนนี้เราก็ได้ เบ็ดลาวขึ้นมานะเนี่ย เบ็ดลาวเก่าจ้ะ ที่เขาตกไว้ หนุ่มสาวมาจากต้นไม้ เงียบมากเลยจ้ะ ไม่มีปลาเลย มีทุ่นลอยอ่ะ ดึงอยู่ กระดิ่งก็ดังอยู่แต่คือไม่ได้ตัวจ้ะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงสภาพน้ำก็ สีแบบ ใสๆฟ้าๆยังไงไม่รู้นะ ข้างล่างใส่ไส้เดือนนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะจ๊ะ มันเบาเหมือนไม่มีปลาติดเลย โอ้โห ปลาหมานหน้าตาของปลาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจ้ะ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ เราได้เห็นตัวปลา โอเคลุ้นต่อไปจ้ะ ช่วงนี้บรรยากาศ6 โมงเย็นจ้า ก็จะมี คนมาท่องเที่ยวเยอะนะ ฝั่งนู้น เยอะจ้ะ นั่นจะเป็นกางเต็นท์กัน หลายครอบครัวเลย ด้านนี้ก็จะเป็นหาหอยหากุ้งจ้ะ กุ้งฝอย กำลังคึกคืนช่วง5 โมงกว่าๆ6 โมงเย็น เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไป คอยดูปลาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกัน จะมีหรือเปล่า จะมีตัวไหม ตอนนี้บรรยากาศชิลๆ มีพระจันทร์ขึ้น สวยจ้ะเนี่ย เต็มดวงเลยนะวันนี้ บรรยากาศชิลๆจ้า อีก3แต้มจ้า เดี๋ยวนี้ตะกร้อตะข่ายแล้ว ช่วงนี้ก็อ่างบันเทิงเลยนะ ข้างหลังกางเต็นท์เปิดเพลง <laughs> สนุกเลยจ้า ช่วงนี้ ก็อย่าไปคาดหวังกับของที่อยู่ในน้ำนะ แค่ได้เบ็ดลงน้ำก็มีความสุขแล้วนะสำหรับนักตกปลา สู้กันต่อไปจ้า <laughs> ฟังเพลงเข้าไปเรื่อยๆนะ บันเทิงดี แต้มจ้า โอ้ยปลากินแต่ละที มีแต่ไซส์เนี้ยที่กินเบ็ดนะเนี่ย <laughs> ได้หลายแต้มแล้วนะเนี่ย ได้มั่งหลุดมั่งนะเนี่ย ปลาเล็ก ไม่ค่อยอยากเอานะ แต่เก็บไปฝากน้องแมวแล้วกัน ช่วงนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวต้องใส่เสียงเพลงนะ ตั้งแคมป์เยอะจ้า ตอนนี้มาดูไฟข้างอ่างกัน สวยจ้าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว เราเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ที่อ่างก็เฮฮาปาร์ตี้ดีนะ <laughs> เปิดเพลงกันสนุกอยู่จ้า เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับบ้านกันดีกว่า ปลาก็สรุปถือว่ารอดแห้ว ได้ตั้ง5แต้ม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่จ้า เดินทางกลับบ้านขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again.